สบายดีพี่น้อง ทักทายสำบายดีสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ มาพบกับชั่งไผ่ล้อมพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้กำลังสิ <laughs> ไปเติมเน็ตพี่น้องเนาะเป็นมื้อวันหยุดเน็ตเบิดพอดีพี่น้องพู้นแหละไปเติมอยู่ร้านอยู่ตลาดพู้นแหละพี่น้อง อ่าเพราะว่าเคยเติมแล้วพี่น้องเติมในเซเว่นน่ะเงินหายเบิดพี่น้องเอ้ยเติมสองร้อยบาทเนาะ ช่วงนั้นน่ะช่วงมาแรกๆน่ะพี่น้องเรายังบ่รู้หั้นแหละ เรายังบ่รู้ เติมไปประมาณสองร้อยบาทพี่น้องเงินหายเบิดเลยเงินเงินในอั่น เอ่อ เอิ้นอิหยัง เงินในโทรศัพท์ที่เติมเขาน่ะพี่น้องหายเกลี้ยงเบิดเลย ก็เลยไปเติมอยู่ร้านพี่น้องเนาะร้านที่เขาเพิ่น รับเติมนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิมีร้านรับเติมเราเติมเข้าไปแล้วมันสิแบบว่า อ่า เปลี่ยนเป็นอินเทอร์เน็ตให้เราอัตโนมัติเลยนะพี่น้องเราบ่ต้องมาสมัครเองหั้นนะแบบว่าเขาสมัครให้เรียบร้อยเลย คือมาแรกแรกน่ะพี่น้องหว่าง สี่ห้าเดือนนี่แหละพี่น้อง แบบว่า เราไปเติมเองแล้วเราสิสมัครเองหั้นนะพี่น้องมันสมัครบ่ได้แล้วก็ เงินน่ะหายเบิดเลยพี่น้องเติมสองร้อยก็เลยเลยเลิกเลยแบบนั้นเนาะไปเติมแต่ในร้านเขาให้เขาเติมให้พี่น้อง มื้อนี้ก็แดดแรงอีหลีพี่น้องเนาะอยู่กรุงเทพพิลึกพิลือแรงอีหลี แดดอยู่กรุงเทพซะว่าแดดกลางคืนก็นอนบ่ได้พี่น้องเอ้ยร้อนแรงอีหลีเปิดพัดลมสองตัวยังอยู่บ่อยากได้เลยเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องทางบ้านเราอากาศ ร้อนอ้าวคืออยู่ทางพี้บ่อยู่พี้ร้อนอีหลีพี่น้องเบิ่ง แดด ออกไปถูกแดดจนบ่อยากได้พี่น้องเอ้ย สุดโพดโพแต่ว่าแดด มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหยุดอีกพี่น้องเนาะ หยุดวันมื้อนี้วันจันทร์ ถูกมื้อหยุดอีกพี่น้องหยุดอาทิตย์ละเทื่อ ไปพี่น้องไปตลาดนั่นแหละไปเติมเงินแล้วก็สิไปหาเลาะซื้อกับข้าวเลยบัดนี้ แดดแรงอีหลีพี่น้อง คนก็หลายเนาะ สิเติมประมาณสองร้อยบาทพี่น้องเดือนนี้เพราะว่า อ่า เดือนก่อนน่ะเติมร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนพี่น้องลิ้นบ่ได้เนาะเบิ่ง YouTube อัปคลิปลง YouTube ก็ช้าพี่น้อง เลยว่าสิเติมสองร้อยบาทเพราะเทื่อมันสิ ไวขึ้นกว่าเก่าหรือว่าแรงขึ้นนั่นแหละพี่น้อง เติมร้อยห้าสิบช้าอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่จำเป็นฮอดบ่อยากย่างออกมาข้างนอกพู้นแหละพี่น้องเอ้ย แดดแหมเบิดกะโตนะ อ่าร้านนั้นเติมเน็ตก็อยู่ไกลพี่น้อง ย่างมาจนสุดซอย เรียกว่าแดดแรงอีหลี ผู้เฮ็ดงานในร่มนี่ก็ไคแหน่พี่น้องแต่ว่าเฮ็ดงานอยู่ในแดดนี่ป๊าด จักแนวสิว่าแหนะพี่น้อง นี่แหละเนาะร้านนี่แหละเดี๋ยวสิมาเติม
ไม่น่าจะไปสายๆหน่อยแล้วเอาเงินแล้วก็ค่อย
เติมเน็ตนะครับ
ประมาณร้านเอทีเอ็ม
ของ ดี แท็ก ครับ เอาสองร้อยบาทครับร้อยห้าสิบเล่นไม่ได้
นี่นี่บอกน้องเลย แล้วแต่โปรที่กดขึ้นนะ
เบอร์ค่ะ
เคยมาสมัครอยู่ใช่ไหม
ศูนย์เก้าเก้าครับ
เก้าเก้า
เคยครับสมัครร้อยห้าสิบ
อ๋ออยากได้สองร้อยเหรอหรือไง
หนึ่งเก้าหนึ่ง ครับ
เก้า
ห้าสามสี่หก
เอาให้ยายดูลูก
ห้าสามศูนย์เก้าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าสามสี่หก
อ่าครับ
เอาให้ยังไม่ดู
ให้ยายแมวดูเขาจะเอาสองร้อยโปรสองร้อย
ร้อยห้าสิบเล่นไม่ได้เลยครับหมด
ห้าสิบแป๊บเดียวหมดเหรอ
ไม่ใช่มันเล่นไม่ค่อยได้ดู YouTube ก็มันไม่ได้เลยครับ
อันเน็ตมันบ่คือเก่าแล้วถ้าเจ้าสิเอาสองร้อยเจ้าก็ได้เน็ตแค่ห้าสิบกิก อันนี้เจ้าได้สี่เมกบ่ลด
อืม
สี่เมกบ่ลดถ้าเจ้าสิเอาสองร้อยนะ
สองร้อยบ่ลด
ถ้าเจ้าสิเอาสองร้อยเจ้าก็ได้แค่ห้าสิบกิก มันสิบ่ unlimit คืออันเก่าเจ้าได้ เพราะว่าเน็ตมันมันเปลี่ยนไป
สิบ่ได้คือเก่า อ๋อ
แม่นอยู่ถ้าก่อนหน้านี้เจ้าสิเปลี่ยนเป็นสองร้อยได้สิบห้าเมกบ่ลดเจ้าสิได้เพิ่มอยู่ แต่ตอนนี้ถ้าจะเอาสองร้อยมันสิให้เจ้าห้าสิบกิก พอเจ้าใส่ห้าสิบกิก เจ้าอาจจะใส่ห้าสิบกิกนะแค่อาทิตย์เดียวหรือสามมื้อบัดทีนี้มันให้เจ้าเมกเดียว
เออโปรเก่าดีกว่า
เออเอาเอาเอาเหมือนเดิมดีกว่าครับร้อยห้าสิบบ่ได้พี่น้อง
ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว
มันบอกกระโดดไปกระโดดมาคือเก่าได้แล้ว
ทุกอย่างเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน
ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็อะไรนะคะ
ห้าสามสี่หกครับ
ห้า
<laughs> เปลี่ยนเลยพี่น้องบ่ได้ได้ร้อยห้าสิบคือเก่า
เก้าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าสามร้อยห้าสิบนะคะ
หมดแล้วไหนดู
ครับผมอยากได้สองร้อยบ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs>
ไม่ได้ไม่ได้
เรียบร้อย
มันเป็นช็อกโกแลตที่เพิ่มกล้ามเนื้อกินแทนอาหารแล้วกินแทนอาหารแล้วอาหารแรงก็บ่ต้องกินข้าวกินแล้วก็แซ่บเพื่ออะไรแซ่บกว่า
พันสองร้อย
ขอบคุณครับบ่ได้พี่น้องเอ้ยว่าสิเอาสองร้อยบ่ได้มันบอกว่าเพิ่นบอกว่ามันลิ้นบ่ได้ได้ร้อยห้าสิบคือเก่าพี่น้องแสงน้อย มันอยากเล่นยากพี่น้องร้อยห้าสิบบาทต่อวันเอ้ยต่อต่อเดือนนะแบบเราเบิ่ง YouTube มันก็กระตุกพี่น้องเดี๋ยวไปหาซื้อกับข้าวก่อนพี่น้องร้อยห้าสิบบาทก็ถือว่าคุ้มนะพี่น้องถ้าเทียบกับอ่าเดือนหนึ่งพี่น้องเราบ่ได้เติมเนาะคืออยู่บ้านบ่าวซั่งนะพี่น้องอยู่ฝั่งลาวเดือนหนึ่งก็หัวตกเป็นสี่ห้าร้อยพู้นแหล้วพี่น้องแล้วก็หกเจ็ดร้อยเขาว่าลิ้นหลายเลยแต่อยู่ไทยนี่ถือว่าดีพี่น้องร้อยห้าสิบบาทก็ส่ำสิลิ้นพี่น้องลิ้นจนตาออกเลือดก็บ่เบิด <laughs> มาก็ขี้คร้านย่างมาพี่น้องมันแดดแรงอีหลีคุมื้อนี้ว่าสิเอาสองร้อยมันแรงจักหน่อยก็บ่ได้เพิ่นว่ามันบ่ได้พี่น้องวันหยุดก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังดอกพี่น้องมีแต่วันหยุดก็เป็นโอกาสของเราที่ว่าไปหาถ่ายคลิปนั่นแหละพี่น้องแต่ว่ามื้อใดที่เมื่อยๆแรงอีหลีก็หยุดกล้วยทอดพี่น้องอันนี้ขายยังไงครับขนมอันนี้ขายยังไงครับ
ยี่สิบบาทครับ
เอาถุงหนึ่งครับเดี๋ยวซื้อกล้วยทอดก่อนพี่น้องขนมแบบอ่าคือบ้านเรา
เราซื้อน้ำเย็นคนนึงได้ไหมน้ำน้ำอะไรก็ได้อะไรก็ได้เอาแห้งหรืออะไรก็ได้เย็นเย็น
ผมก็อ่ะนึกว่าสี่สิบบาทยี่สิบบาทกล้วยทอดพี่น้องเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวอีกเงินพันหนึ่งพี่น้องใช้ได้จักมื้อเลยเนาะแล้วเราคอยอยู่พี่ข้าวมื้อหนึ่งกินสามคาบแล้วพี่น้องเบิดพันหนึ่งบ่ฮอดฮอดอาทิตย์พี่น้องเอ้ยอดอยากนั่นอยากนี่อยากข้าวมันร้อนก็กินนั่นกินนี่กินน้ำเบิดพี่น้อง อันนี้ไม้กี่บาทครับ
ไม้สิบแปด
สิบแปดบาท เอาสองไม้ครับ
สองไม้สามห้า
อันนี้ยังร้อนอยู่ไหมครับ
ร้อนค่ะ
สิบแปด ขอบคุณครับ ใช้เงินคือหาเงินมาง่ายๆนี่พี่น้อง <laughs>
แดด
แดดแรงอีหลีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่าบ่ได้ซ้ำพี่น้องเนาะว่าสิไปเติมสองร้อยพี่น้องว่าสิไปเติมสองร้อยบาทต่อเดือนบ่ได้เพิ่นบอกว่ามันลดสปีดหรืออิหยังสักอย่างนี่แหละพี่น้องมันเต้นขึ้นเต้นลงเพิ่นว่าถ้าสิเติมสองร้อยก็มันบ่ได้บ่ส่ำร้อยห้าสิบคือเก่าพี่น้อง <laughs> ก็เลยเอาร้อยห้าสิบคือเก่าเนาะร้อยห้าสิบถามว่ามันลิ้นได้บ่ก็ลิ้นได้พี่น้องเนาะเบิ่ง YouTube ก็ได้เบิ่งหยังก็ได้อยู่แต่ว่ามันอยากเวลาเราอัปคลิปนะพี่น้องเนาะอัปคลิปลงช่องของเราเนี่ยอัปคลิปลง YouTube น่ะมันอยากช้าพี่น้องบ่รู้เป็นหยังคือกันพี่น้องมันแบบมันแบบว่าเราถ่ายเป็นอ่ามันหลายกิกอะนะพี่น้องสองกิกสามกิกเนี่ยมันอัปลงยากช้าพี่น้องแต่ <coughs> แต่ละคลิปที่ลงที่อัปลงนี่ก็มีแต่ไปเชื่อมอ่าไว Wi-Fi ร้านพี่น้องเนาะเชื่อม Wi-Fi ร้าน Wi-Fi ร้านนี่สิไวแหน่อัปสองนาทีสามนาทีก็ได้เลยพี่น้องนี่ถ้าใช้เน็ตอันนี้ร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนนี่มันแบบมันมันช้านะพี่น้องมันบ่ได้เลยเนาะว่าสิเอาสองร้อยก็บ่ได้เนาะบ่เข้าใจเพิ่นเว้ามันลดสปีด <laughs> หรืออิหยังนี่แหละพี่น้องก็ย้านพี่น้องใช้ร้อยห้าสิบก็ได้คือกันเนาะร้อนแรงอีหลีพี่น้องเอ้ยย่างมานั่งเดี๋ยวนั่งเซาเมื่อยก่อนพี่น้องเบิ่งแดดเนาะแดดแรงอีหลีพี่น้องเอ้ยอันสุอันเขาแล่น Grab เขาแล่นอ่าไรเดอร์อะนะพี่น้องมันบ่อยากอ่าสุกไปบ่พี่น้องเนาะตากแดดเบิดมื้อเบิดวันแดดแรงอีหลีวันหยุดก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องบ่ได้ไปทางใดมีแต่สิไปอ่าหาเลาะถ่ายคลิปนั่นแหละพี่น้องแต่ก็บ่อยาก <laughs> สิว่าจั่งใดพี่น้องมันแดดแรงเลยก็บ่ได้ไปเนาะก็บ่ได้คลิปลงก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะแล้วพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้พี่น้องก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อจั่งใดก็ฝากเข้ามากดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ช่องชั่งไผ่ล้อมนี่พี่น้องเพื่อผ่านช่องไวๆพี่น้องแล้วพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้ก่อน